ธูปไว้นะครับ แล้วก็จะเขย่าเซียมซี อ่าตากล้องเดินมานี่ถ่ายมานี่เอาตรงนี้ดีกว่า โอเค ฟ้าน้อยพาเที่ยวจุดเลขธูปไว้นะครับ แล้วก็จะเขย่าเซียมซี เดี๋ยวจะขอเสี่ยงดวงเซียมซีก่อนนะครับ อ้าวมีตัวอย่างแรกหนึ่งว่า <laughs> ตัวที่ไอตัวจิงโจ้แรกหนึ่งว่าจากเซียมซีอ่ะขอเซียมซีของแม่ตะเคียนทองนะครับ เด้อขอให้ออกมา มีคนมาเด้อออกมาแล้วครับ เป็นเลขยังเลขยัง
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดบ่เลขเซียมซีของแม่ตะเคียนนะครับหนึ่งแปดนะครับสวัสดีครับพบกับฟ้าน้อยพาเที่ยวคือเก่าครับมื้อนี้ครับพามาใส่หูจักบ่ครับ มาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองนะครับ หลังวัดครับแม่ตะเคียนหลังวัดครับ แม่ตะเคียนหลังวัดนี่ปังมากๆเลยครับเด้อนี่ครับ หลังวัดคักๆเลยครับนี่หลังเมรุนะครับมื้อนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวกับสิพามาขอโชคขอลาภเพื่อเขาครับนี่ครับแม่ตะเคียนหลังวัดครับ เป็นต้นตะเคียนเป็นๆนะครับเด้อเดี๋ยวซูมมาเห็นครับนี่ครับต้นตะเคียนเป็นๆครับ ตรงตรงนี้จะมีศาลแม่ตะเคียนครับแม่ตะเคียนทองครับ ตรงนี้ปังมากๆนะครับไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูเลขธูปป้าน้อยจุดไว้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงว่าจะออกมาตัวไหนนะครับ ไปชมด้วยกันเลยครับ ก่อนจะเข้ามาก็ขอ แม่ตะเคียนทองก่อนนะครับ ฟ้าน้อยวันนี้ก็จุดธูปไปแล้วก็ขอให้เลขธูปออกมาสามตัวตรงๆด้วยนะครับ นี่ครับแม่ตะเคียนทองครับโอ้แม่ตะเคียนทองเป็นเป็นศาลแม่ตะเคียนทองเก่านะครับ นานมากเลยครับ ที่นี่ปังมากๆนะครับ ดูชุดไทยครับเบิ่งชุดไทยครับหลายครับ นี่ครับต้นตะเคียนครับ ตรงนี้เป็นต้นตะเคียนเป็นๆนะครับ เป็นศาลแม่ตะเคียนเป็นๆนะครับ ไอ้ต้นตะเคียนเป็นๆครับว่าผิดว่าผิดครับขอโทษครับ แล้วฟ้าน้อยพาเที่ยวกับสิพาเข้าไปเบิ่งไอ้เลขธูปที่ฟ้าน้อยจุดไว้เด้อครับเด้อ ว่าสิเป็นจังได ตอนนี้สถานฟ้าน้อยกับสีท้ายสถานที่หรือว่าท้าย ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อนครับ ครับประมาณนี้ครับแม่ตะเคียนทองที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ครับขอโชคขอลาภได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวฟ้าน้อยพาเที่ยวกับสิเบิ่งเลขธูปที่ฟ้าน้อยจุดไว้ครับ คนได้โชคได้ลาภกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แม่ตะเคียนที่นี่ครับ แม่ตะเคียนหลังวัดครับ เป็นศาลแม่ตะเคียนนะครับ อยู่หลังวัดครับโอ้เป็นเมื่อนี้ฟ้าน้อยบ่กล้ามากลางคืนครับมากลางเว้นครับเลยเลยกล้ามาทายครับกลางคืนบ่กล้ามาทายนะครับ อยู่หลังวัดโอ้น่ากลัวนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นปังมากๆเลยครับเด้อ เดี๋ยวฟ้าน้อยพาเที่ยวก็สิเข้าไปเบิ่งเลขธูปที่ฟ้าน้อยจุดไว้ครับไปเข้าเบิ่งนำกันเลยครับ ว่าเพิ่นสิมาตัวใดครับ อ่าลุ้นไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ กับเลขธูปของแม่ตะเคียนทองนะครับ กับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกออกมาแล้วครับ เห็นเห็นแล้วครับ เป็นศูนย์นะครับได้ตัวแรกครับรอลุ้นตัวที่สองที่สามไปพร้อม ๆ กันครับ หลังจากลุ้นเลขไอ้เซียมซีของเพิ่นแล้วก็ เลขไอ้มาลุ้นเลขธูปต่อครับโอ้ยบอกผิดว่าถึงเนาะฟ้าน้อยพาเที่ยวก็ได้ ช่วงที่รออยู่กับเบิ่งบรรยากาศครับ เป็นของเซ่นไหว้ครับน้ำแดงครับ มีน้ำเปล่าครับ มีพวงมาลัยครับ ศาลเพิ่นนี่อุ้ยเห็นแล้วขนลุกครับ บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ นี่ นี่นะครับรอลุ้นตัวที่สองที่สามไปพร้อมๆกันนะครับเออกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ อ่ะรอเบิ่งไปนำกันครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใดน้องงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดนะครับเด้อ ว่าเพิ่นไอ้แม่ตะเคียนเพิ่นสิให้ตัวใดก็จะได้มีโชคมีลาภไปนำกันครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ ตัวที่สองก็มาให้เห็นแล้วครับรอตัวที่สามไปพร้อมๆกันเลยครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวนะครับเด้อ เฮงๆปังๆไปนำกันนะครับเด้อ เฮงๆปังๆไปพร้อมๆกันเลยครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ ตัวที่สองก็มาแล้วครับรอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ ช่วงที่รอลุ้นตัวที่สามเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งข้างหลังของศาล เข้ามาเบิ่งข้างในครับ มีกุมารทองครับ มีกุมารทอง มีแม่นางกวักครับ หลายครับ คนเอามาถวายครับคน เห็นแล้วขนลุกครับ ขออนุญาตนะครับเด้อแม่ตะเคียนครับ ให้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเฮงๆปังๆนะครับเด้อ ให้มีโชคมีลาภกันครับ ฟ้าน้อยพาเที่ยวครับให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อย เฮงๆปังๆนะครับเด้อ ถูกสามตัวตรงๆก็จะได้ซื้อของมาถวายครับ เนี่ยครับบ่ธรรมดาเลยครับ ไปไปลุ้นตัวที่สามนำกันครับ ว่าเพิ่นสิมาตัวใดครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนำกันครับ อ่าลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันกับฟ้าน้อยพาเที่ยวคือเก่าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวฟ้าน้อยก็สิสรุปให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้ เอาไปเสี่ยงดวงครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ เลขธูปของฟ้าน้อยพาเที่ยวครับของกับแม่ตะเคียนทองครับ แม่ตะเคียนหลังวัดนะครับเด้อที่นี่ปังมากๆครับ อ่ะเราลุ้นตัวที่สามไปนำกันเลยครับ เดี๋ยวฟ้าน้อยก็สิได้สรุปให้เบิ่งให้ฟังไปพร้อมๆกันครับ เลขเซียมซีก็ออกให้ ล่นออกมาให้เห็นครับก็ จากหลังจากเลขเซียมซีแล้วก็มาเบิ่งเลขธูปกันต่อครับ นี่รอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันครับ เพื่อเป็นแนวทางครับให้เฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เด้อ ขอแม่ตะเคียนทองครับ แม่ตะเคียนหลังวัดครับปังมากๆครับโอ้แต่ก่อนนี่มันมีโต๊ะจีนมาลงหมดเด้มันปังมากครับ ได้รางวัลใหญ่ๆกันหลายคนครับรอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวที่สามมาไป เริ่มเห็นหัวแล้วครับ ตัวที่สามครับ ขอบุญบารมีของแม่ตะเคียนทองนะครับเด้อของศาลแม่ตะเคียนทองครับ ให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยถูกกันสุผู้สุคนนะครับเด้อถูกหวยครับ เพื่อเป็นแนวทางครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเด้อเพื่อได้รางวัลที่หนึ่งครับ เฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนครับที่ลามาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นนำกันมาลุ้นกันมาแล้วครับ ตัวที่สามครับ จุดให้เห็นเป็นสามตัวเลยเด้อ เอฟ ซี ของฟ้าน้อยพาเที่ยวมื้อนี้ เฮงๆปังๆเลยเด้อแม่ตะเคียนครับ ให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้ มีเงินมีทองกันทุกผู้ทุกคนครับ บางหันขนลุกไหม พอเข้าไปถ่ายบางหันขนลุกเลยไหม ก็ดีให้อีดอกรอบนี้ออกมาแล้วครับ เห็นเป็นสามตัวแล้วครับ คันเห็นเป็นสามตัวแล้วฟ้าน้อยก็สิสรุปให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันเด้อครับเด้อ ตัวแรกเป็นศูนย์ครับ ตัวที่สองเป็นสองบ่เป็นสองครับโอ้ยสายตาฟ้าน้อยก็เริ่มบาดฟาดครับ อายุหลายขึ้นเนาะ สองเอ้ยศูนย์สองสามครับ เลขสามตัวนะครับเด้อ ศูนย์สองสามครับ อันตัดก็เป็นศูนย์สองสองศูนย์ครับสองสามสามสอง สามศูนย์ศูนย์สามครับ เพื่อไปเป็นแนวทางนะครับ เด้อซื้อสลากกินแบ่งนะครับ เด้อ อ่าก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ เด้อที่ชมคลิปฟ้าน้อย ฟ้าน้อยพาเที่ยวกับสิไปก่อนครับ เอาไปเสี่ยงดวงกันนะครับ เด้อโชคดีมีชัยครับ สบายดีครับปุ้นปูนครับ สบายดีครับ สวัสดีครับ